วันนี้ผมมาดูตลาดพระนะครับ นัดใหญ่ตลาดกรมนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่ามันจะมีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวจะไล่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ
เพราะพวกนี้มันไม่มีปลอมหรอก
โอ้วันนี้รถจอดแน่นเลยนะครับ โหดูครับรถติดแน่นเลยนะครับผม มาตลาดกรมชนกันนะครับผมมา
ไอ้บอยนั่นเหรอ
เริ่มเลยนะครับ
บอยไม่มา แล้วพี่ว่าไอ้บอยไหน บอยตรงนี้ฮะ
สองฝั่งเลยนะครับ ของเก่าของโบราณนะครับ ดูครับ พระบูชาก็มี เสื้อผงเสื้อผ้า เยอะครับวันนี้เยอะจริงๆครับ ตลาดนี้ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ ดูครับคน ยาวๆไปครับ ของมือสอง
300
ของใช้นะครับกระป๋องกระเป๋า นาฬิกาก็มีนะครับ ของใช้ต่างๆครับพระเครื่อง เยอะครับโหดูรถติดแน่นเลยวันนี้ หาเขี่ยกอง ดูครับ รถติดหนึบเลยครับวันนี้นัดใหญ่ ปล่อยภาพยาวๆไปเลยนะครับ
เขาออกมา
นาฬิกา
ขาประจำหน่อยไม่ต้องกลัว เจอแล้วเก็บพกนี้มาเด้อ
ชอบแบบไหนก็มาดูกันได้นะครับ ดูนะครับ ให้ดูครับ ดูครับผมรถติดแน่นเลยนะครับวันนี้ถ้านัดใหญ่เป็นอย่างนี้ตลอดนะครับแน่นเลยครับคนจะมาดูกัน ครับผมก็จะปล่อยภาพยาวๆไปเลยนะครับวันนี้
ขายเลยจะได้บอกขายเลย
เยอะจัด ครับตามนี้เลยนะครับผม โหวันนี้นัดใหญ่ครับ เลือกกันไม่ถูกครับอย่างนี้
เดี๋ยวแหวนส่งผู้ชายอ่ะ
มาเขียนกอง โห ดูครับวันนี้เข้าแทบไม่ได้นะครับตลาดต้องพอก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูพระนะครับผมเดี๋ยวได้ของดีมานะครับเมื่อกี้เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ครับผมได้นี่ครับ วัดหนังนะครับหลวงพ่อเอี่ยมพร้อมรูปเลยนะครับอันนี้เป็นปิดตาในกระถางธูปนะครับผม เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูครับอีกอันหนึงก็เป็นนี่แหวนหลวงพ่อวัดไร่ขิงครับ เนื้อปากก้านะครับผม สองอย่างนี้ได้มาสองใบแดงนะครับผมเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างขอบคุณนะครับผมนัดใหญ่ครับ